เอาพูดง่ายๆคือค่ายเนี้ย ก็ มันก็เปิดมาหลายปีแล้วของมหาลัยแต่คือ กิจกรรมก็ไม่ค่อยจะเข้มข้นมาก คือพี่อยากให้เปลี่ยนกิจกรรม ให้มันเข้มข้นขึ้น ก็ นี่แหละเป็นครั้งแรกที่เราออกมานานที่สุด นับตั้งแต่เปิดมาชมรม 5 ปีนี่ปีที่ 5แล้ว คืออยากให้น้องรุ่นหลังอ่ะ คือช่วย สานต่อ คือโดยเฉพาะพวกเด็กใต้ คืออยากให้ไปช่วยหลักๆแล้วก็ มีเรื่องภาคอื่นก็ได้เหมือนคณะกรรมการของพี่นี้อีสานก็มี แบบมีทุกภาคภาคกลางก็มี คืออยากให้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นชมรมหนึ่งที่ แบบ ให้เด็กทำกิจกรรมอ่ะเพราะว่ามหาลัยเราก็นะ ก็อย่างที่เข้าใจบางคนก็เพิ่งมาใหม่อาจจะไม่เข้าใจแต่อยู่สักพักอาจจะเข้าใจ ว่าเป็นยังไงคือ ตังชมรมพี่ก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มี พี่ก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วคน แบบ 5-6 หมื่นนี่พี่ก็ไม่มีปัญญาหรอกมี แต่คือ อยากให้น้องๆแบบช่วยเหมือนมีเพื่อนช่วยอะไรเงี้ยกิจกรรมก็สำเร็จ แล้ว ถ้าใครอยากจะทำคิดว่า อยากให้ชมรมมันอยู่ต่อไปอีกนะ ก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกับพี่ได้ คือพี่ก็รุ่นปี 4แล้วคือก็เกินกว่านี้ก็ ไม่มีแรงทำแล้วแหละคือ อยากไปทำงานแล้ว มันไม่มีตังค์นะอยากมีตังค์ อยากรีบไปทำงานคืออยากให้สานให้รุ่นน้อง ทำให้รุ่นน้อง ยังอยู่แบบเหมือนกับ อีก ถ้ายังอยู่นะถ้ามีคนสานต่ออีก 10-20 ปี จบบ้านสมเด็จ แบบ คุยเรื่องชมรมเนี่ย มันก็ได้รู้ว่าเนี่ยรุ่นนี้นะเราเคยมาออกค่ายด้วยกัน ได้เจอเพื่อนเก่ารุ่นพี่พี่ก็ถ้ามีงานอะไรของชมรมพี่ก็จะมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าทำงานถ้าทำงานแล้วพี่ก็จะมา
ฮะรู้สึกไง
รู้สึกยังไงเหรอพี่เหนื่อยนะเหนื่อยมากด้วย
อืม
แล้วบางทีก็รู้สึกเบื่อรู้สึกโมโหด้วยอะ
เหรอ
แม่งใช้อะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ย แม่งหิวก็หิวไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะ
อืม
แต่ก็ดี มันก็สนุก คนเหนื่อยๆไปอีกแบบนึง
อืม
สนุก แต่ก็เหนื่อย ไม่สบายด้วย
อืม
ปวดหัวมากเลย
อยากมาอีกไหม
ก็อยากมานะแต่ขอแบบ เบาๆแบบไม่ต้องหนักอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องหนักให้มันมาก แบบขอเที่ยวมากกว่าไม่ต้องทำงานอ่ะ เพราะว่าไม่ได้กะมาทำงานอยู่แล้วกะมาเที่ยว
อ๋อ แล้วถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวทำไง
ก็เซ็ง <laughs> พูดตรง
มีอะไรฝากถึงประธานไหม
ๆฝากถึงประธานเหรอ ก็ ไงดีล่ะ ก็ดีแล้วแหละก็พี่เขาก็ดูแลดี แต่ถ้าเมื่อคืนน่าจะให้เล่นนานกว่านี้นะ <laughs> ประธานชอบทำหน้าซีเรียสอ่ะ
หมดยัง บอกความรู้สึกหน่อยครับมาค่ายครั้งนี้
ก็รู้สึก ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากร้อน แต่ก็ ยังไงอ่ะ ก็ นะมาช่วยโรงเรียนก็ ภูมิใจแหละ แต่บางทีแบบมันเยอะไปอ่ะพี่งานมัน พอดีแบบเราตั้งไว้นิดเดียวอ่ะแล้วเขาก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบมันทำมันเหนื่อยมันก็อยากพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง มันทำอย่างเดียวอ่ะแล้วเวลาเที่ยวมันก็น้อยนะ วันหนึ่งก็อยากแบบ เออเย็นๆก็ตอนเช้าเช้าทำเย็นเที่ยวอะไรเงี้ยเออมันก็ยังมีกำลังใจมากขึ้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
มีอะไรฝากถึงประธานไหม
ประธานเนาะ พี่เอ็มดีนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมกินน้ำไหมกินน้ำไหม3 รอบแล้วค่ะรอบที่4ถึงจะได้กิน ขอบคุณมากค่ะที่เอาน้ำมาให้
อันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อตอนนี้กำลังทาสีเส้นสนามบาสค่ะ
อืม
งานเก่ามาทำต่อให้เสร็จค้างมาหลายวันแล้ว
อ๋อ นะ แล้วถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเหรอ หนูก็ขอนอนแล้วกัน แต่พรุ่งนี้หนูขอไปนะหนูอยากไปมากเลย แบบว่าเหนื่อยแล้วอะ ไม่ต้องงานเพิ่มมาไม่เอาแล้ว มาตั้งหลายวันได้เที่ยววันเดียวอะ จริงๆวันนี้มันน่าจะได้เที่ยวนะพี่
น้องบอยครับรู้สึกไงบ้างครับบอกความรู้สึกมาค่ายไหมครับ
สัก5 นาที
ก็ เป็นค่ายที่ดีครับ เป็นค่ายที่โอเคเป็นค่ายพัฒนาชุมชน เป็นเรื่องที่ดีครับ ขอให้มีชมรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก บางคนจะคิดไม่ถึงว่ามาค่ายแล้ว แบบยังไงอะมาเรียนรู้ มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ค่ายมันให้อะไรหลายๆอย่าง ค่ายธรรมดาให้เพื่อน ให้ความประทับใจให้ความสุขให้ความสนุกกับทุกๆคน เป็นค่ายที่ดีเยี่ยมยอดครับผมรักทักษิณครับ จบดีพี่
นะเขารู้สึกเลยเหรอ มาค่ายนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ เขารู้สึกยังไง บอกไม่ถูก เหนื่อยแต่มีความสุขมั้งเนาะ ก็ หน้าที่หลักๆก็จะเป็นแม่ครัวที่ส่วนใหญ่ค่ะไม่ค่อยได้ไปออกแดดอะไรกับใครที่ไหนกันหรอกค่ะไม่ไปขาวกับใครเขา แบบ ยังไงอะปกติก็ไม่ได้ตัวดำอะไรแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่ร่วมแรงร่วมมือกันช่วยกันทำ จนงานออกมา เยี่ยม นะคะ อย่างเช่นน้องกลุ่มนี้ก็กำลังช่วยกันทาสีอยู่นะคะ จะเห็นได้นะเขามีความขยันและตั้งใจถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่มีฝีมือทางด้านนี้นะคะไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรมาเลยแต่ก็ทาได้ เก่งจริงๆเลยเด็กมหาลัยนี้โดยเฉพาะชมรมเนี้ยค่ะ เก่งสุดยอด
ชมรมอะไร ชมรมอะไรครับ
ทักษิณสุริยะ รุ่นที่ 5รุ่นที่ 5นะคะ นี่ค่ะน้องกับน้องสาม แล้วน้องอะไรน้องเล็กหรือเปล่า คนนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวจบงานนี้แล้วก็คงออกไป ประกอบอาชีพรับจ้างทาสีได้นะคะ แล้ว มีอะไรอีกอะ
อ่ะ
ไม่เอา ต่อตอนนี้ด้วยดิ ถ่ายรูปหรือว่าอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่
รู้สึกไงบ้างครับค่ายครั้งนี้
อะไรนะคะ
ค่ายครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
สนุกเหนื่อย
สนุกเหนื่อย
ดูหลับหมดเลยแต่ละคนเพื่อนผู้ชายทำงานอยู่
รู้จักเพื่อน พอแล้ว
จะมาอีกไหมคราวหน้า
มา ถ้ามีก็มา
มี
ถ้าไม่มีก็มาไม่ได้
มีอะไรจะบอกประธานไหม
ขอบคุณที่ดูแล
ปวดหลัง
ขอบคุณที่ไว้ใจ
ไม่มีแล้ว
รู้สึกไงครับค่ายครั้งนี้
รู้สึกดีครับ
เออด้วยความจริงใจลูก
ด้วยความจริงใจอ่ะ วันแรกสนุก วันสอง เริ่ม
มองกล้องมองกล้อง
กำลังนึกอยู่ วันสองก็ พอตัว วันสามนี่เริ่มชักล้าแล้วพี่
เนี่ยไม่ทำอะไรเลย
แต่วันนี้ชิลเลยนะ ปล่อย ให้ทุกอย่างไปตาม เวลา
มีอะไรฝากถึงประธานไหม
ประธานดูแลดีครับ กว่าจะได้นอนโอ้โหดึกดื่น ดึกทุกคืน
ทำอะไรอ่ะดึก
ประธานก็เฝ้าน้องๆ
นอนห้องเดียวกับประธานประธานก็ไม่เข้ามานอน
ผมนอนประธานไม่นอนตื่นมาประธานหายไปไหนก็ไม่รู้ ขยัน
ทำอะไรมาตาบวม
ครับ
ตาบวม
อ๋อเมื่อคืนนอนดึก
ทำอะไรนอนดึก
ครับอ๋อไม่รู้ใครสตาร์ทเครื่องรถก็ไม่รู้ หลับไม่ได้
มีคนมา ขับรถข้าง
เต็มหูเลย เราก็ไปเชื่อเขาเนาะ
กินน้ำเข้าไปเยอะจะทำให้ร่างกายได้
รู้สึกไงบ้างครับ ค่ายครั้งนี้
รู้สึกดีครับร้อนครับ
รู้สึกดีอากาศดีแดดแรงไปบ้าง แล้วก็มีตัวช่วยเยอะแยะ
ทำไมพี่น็อตยิ้มตลอดเลยครับ ทำไมนั่งยิ้มตลอดเลยครับ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ ใช่ไหมบอย
จิตวิญญาณล่องลอยครับ
คนยิ้มเนี่ยอายุยืนหัวเราะบ่อยๆอย่างน้อยวันละ5 ครั้ง
แล้วนอนกี่โมงครับ
ตี 3 ตี 2:30นะ
ทำอะไรครับ
ได้เปื่อยชีวิตอิสระ มี feeling
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมครับ
ก็ ขอบคุณที่มาช่วยงานกัน ก็ทำงานเดินไปได้เร็ว โอเคนะ ก็แบ่งงานกันดีมีเรื่องปัญหาอะไรเยอะ โดยรวมโอเค จบ
ที่มาค่ายนี้ครับ
สุดยอด เหนื่อยดิเชี่ยมีอะไร ท้อเหมือนกันอะแต่ไม่มีแกถอย น็อตบ้างนี่โห เมาแล้ว
ฝากอะไรถึงรุ่นน้องครับฝากอะไรถึงรุ่นน้อง
ของแรงมากครับ
แล้วก็
แรงจริง
กระติกที่ทับอยู่อะไรครับ
ของดี
ของดี
เลี้ยงไข่
โอ้ยคำอะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับ
ตาแดงด้วย โอ้ยแจ็คเกียร์พอเถอะ
มาค่ายครั้งนี้รู้สึกไง
ตึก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 เลย
ก็สนุกค่ะแล้วก็ได้เพื่อนได้งาน ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำได้ประสบการณ์ การ
ตัวกลางแดดเปล่า
ได้มิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีกลับไป
กลับไป
คือ ถามว่า ดีใจไหมที่มาค่ายนี้ดีใจเสียใจไหมไม่แล้วก็ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรฝากถึงประธานไหมครับ
ก็ ขอให้พี่เขาสู้ เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าอะไรที่มันผ่านเข้ามาคือระหว่างที่เราอยู่ที่ค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีคือ มันก็ผ่านมาแล้วไม่อยากให้เขาคิดมากไม่อยากให้เขาเครียด
ท่านอาท่านแบงค์ครับไม่ทราบว่าจะไปไหนครับ
รุ่นน้องทุกคน
ไม่ทราบว่าจะไปไหนครับ
ไม่มีใครที่ไม่รักเขาแล้ว ก็เป็นห่วงเขา
ผมแมกหน่อย
เขาก็เหนื่อยไม่น้อยกว่ารุ่นน้องเลย ก็เป็นกำลังใจให้พี่เขา
รู้สึกไงบ้างครับ
มาค่ายนี่ก็รู้สึกดีค่ะได้มิตรภาพเยอะทำให้เรารู้จักว่าความสามัคคีมันเป็นยังไงแล้วการช่วยเหลือสังคมมันเป็นแบบไหน
แล้ว มีอะไรฝากถึงประธานไหม
พี่ประธานเขาเป็นคนที่ ดีนะเก่งด้วยอีกอย่างพี่เขาจะจบแล้วก็ขอให้พี่เขา ทำหางานทำดีๆอย่าลืมค่ายนี้ละกันเดี๋ยวหนูจะอยู่ค่ายนี้ทั้ง4 ปีเลย
รู้สึกไงกับการมาค่ายครั้งนี้ ค่ายครั้งนี้ครับรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีมากประทับใจที่สุดค่ะมาได้อะไรทุกอย่างได้ประสบการณ์ทุกอย่างค่ะ
มีอะไรฝากถึงประธานไหม
ก็ขอบคุณพี่เอ็มนะคะที่จัดค่ายนี้พวกหนูประทับใจกับการมาครั้งนี้มากค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ take care ดีมากค่ะพี่ๆทุกคน
โอ้รถหยุดพอดีเลยอ่ะ
ความประทับใจที่มาค่ายครับก็ ประทับใจรุ่นพี่มาก ถ้าไม่มีรุ่นพี่ ก็คงไม่มีความรู้ด้านภาษีหรือว่าอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าไม่มีค่ายครั้งนี้คงไม่มีเพื่อนๆกลุ่มนี้ แล้วก็ ผมมีความสุขมากที่ได้มาค่าย มากๆจริง
มีอะไรฝากถึงประธานไหม
บอกพี่เอ็มด้วยนะพี่ ผมถึงผมจะกวนตีนจะอะไรยังไงนะพี่นะ แต่ผมเป็นคนตรงๆพี่อย่าถือสาอะไรผม เพราะยังไงผมก็พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว ผมไม่เคยผิดคำพูดกับใครพี่ ได้คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับพี่
จากวันนี้จะมีเรา และนาย จำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ครับ